ฟังเด้อ เต่าโตน้อยๆ คางคกก็โตน้อยๆ แต่ก็ฆ่าเสือได้เด้อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้ว่าร่างกายน้อยเดียวนะ แต่มีสมองคิด ต่างกับอันเสือที่มีโตใหญ่ แต่บ่มีสมองคิด ผลสุดท้ายก็แพ้เต่าน้อย
ดังนิทานเรื่องนี้นะครับ ฟังเด้อ เรื่องก็มีอยู่ว่า อันเสือน่ะ มาเห็นเต่า เห็นคางคกนะ ก็ทักถามว่า มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่เจ้าได้หยังกิน บ่แม่นอึดอยากปานสิตายบ่ ว่าซั่น คางคกบอกว่า โอ้ย เฮาบ่อึดดอกของยาก ของกินบ่อึดบ่ยากดอก เต่าก็คือกัน บอกว่าเฮาก็บ่อึดบ่อยากดอก บางมื้อก็กินโตใหญ่กว่าตัวกับเจ้าอีก กินสัตว์โตใหญ่ๆ กว่าเจ้า เอ้ย แม่นบ่ เสือมันว่า เออ แม่น บ่เชื่อก็พนันกันเบิ่ง ว่าซั่น เอ้า จั่งซั่น คันพนันก็พนันเบิ่ง บ่ต้องพนันดอก เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้ ฮะ ง่ายๆ เอาจั่งซี้นะ ไผไปหาอาหารที่ได้ใหญ่กว่านะ มาคายให้บอก ให้ออกมาเบิ่งแหน่เด้อ เออ ตกลง เดี๋ยวเฮาสิคายให้เห็น เสือก็ไปหาอาหารของเสือ เต่าก็ไปหาอาหารของเต่า คางคกก็ไปหาอาหารของคางคก ต่างคนต่างไปหาอาหารกัน เวลามาพ้อกันอีก บัดนี้เสือก็มาถามหาเจ้าทั้งสอง ไสละเจ้าเต่า เจ้าคางคกอยู่ไส ว่าซั่น เต่าก็คอยตะเคินมา ตะเคิบ ตะเคิบ ตะเคิบมา ค่อยคลานมา ตะเคิบ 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 วันนี้คางคกก็กระโดดตับ ตับ ตับเข้ามา เสือไม่รู้เลยว่าสัตว์ทั้งสองใช้สติปัญญาในการที่จะหลอกเจ้าเสือนะ เต่าก็ได้ไปหาคาบเอาถ่านข้างๆ นั่นแหละ คางคกก็ไปหาปลายหญ้าคา ปลายแหลมหญ้าคา เอามาหลอกนะว่าเป็นอาหารหลัก เสือก็ถามว่า ไหน เจ้าทั้งสอง คายมาสิ เจ้าได้อะไรบ้างนะ มีสัตว์ใหญ่แค่ไหน มีอะไรใหญ่แค่ไหน อาหารแต่ละมื้อของเจ้า ถ้าเจ้ายังไม่พร้อม เราจะคายให้ดูก่อนก็ได้ ในที่สุดเจ้าเสือก็คายออกมา คายเนื้อ คายกระดูก คายเนื้อ คายกระดูกบางส่วน ให้เต่าเบิ่ง นี่บักเต่า มาเบิ่งของเฮานี่นะ บักขี้คางคากนี่ มาเบิ่งของเฮานี่ ว่าซั่น เฮ้ย เจ้ามีปัญญาบ่ หาอาหารได้ส่ำเฮาบ่ ว่าซั่น เจ้าเต่าก็ไม่พูด เจ้าขี้คางคกก็ไม่พูด ทีนี้คางคกก็บ่รอช้า เจ้าคางคกก็บ่รอช้า ก็รีบคายออกมาเลยนะ รีบคายออกมา รีบคายหญ้าคานะ ปลายหญ้าคาที่แหลมๆ น่ะ ที่กินเข้าไป อมเข้าไป แล้วก็คายออกมา ควัก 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 สองสาม สองหน่วย <laughs> สองหน่วย สองเล่ม เสือมันมองดู เอ๊ะ อีหยังจั่งซี้เนาะ แปลกแท้วะ เสือมันพิจารณญาณมองไปดูแล้วมันอะไรกัน แหลมๆ ขาวๆ แหลมๆ ว่า น่าแปลกจริงๆ ก็เลยทำให้คางคกได้ใจ มันต้องสงสัยเราแน่ มันต้องสงสัยเราแน่ เดี๋ยวเราจะตอบให้ ว่าซั่น เสือก็อดไม่ได้ ก็เลยถามว่า นี่เจ้าได้อะไรมา เจ้าได้อะไรมาแปลกๆ อย่างนี้ ดูพิลึกเหลือเกิน ท่านไม่รู้เหรอ นี่แหละอาหารของเราที่กินเป็นประจำ อันนี้เฮาเอามาเฉพาะส่วนหนึ่ง ให้เจ้าได้ฮู้ว่า อาหารนี่มันคืออีหยัง บอกให้ก็ได้ ง่างซ่า ง่างซ่า โอ้ ง่างซ่า บ่แม่นอาหารญี่ปุ่นบ่ บ่แม่น อาหารแถวๆ นี้แหละ ง่างซ่า อ้าว ง่างซ่ามันคืออีหยัง ก็งาช้างติ โอ้ย เสือทำท่าตกใจ พอได้ข่าวได้ยินว่างาช้างก็ตกใจ โอ้โห ขนาดมันคางคกตัวนี้กินช้างเชียวหรือ
ด้วยความโง่ของเสือ ถึงทำให้ไม่คิดถึงว่าสัตว์เหล่านี้จะกินอาหารถึงได้ขนาดนี้
ว่าแผนการของสัตว์ทั้งสอง คางคกมีแผนงานอะไร เจ้าเสือไม่อาจรู้เลย ก็ได้แต่ระแวง ได้แต่คิดสะพรึงกลัวว่าคางคกกินช้างได้เชียวหรือ ก็เลยยังคิดครุ่นอยู่ ยังหวาดหวาดผวาอยู่ ด้วยความที่เสือเป็นสัตว์ที่ไม่มีสมองคิด เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างโง่ เฉพาะเสือตัวนี้ ต่อมาเต่า เจ้าเต่าก็คายสิ่งหนึ่งออกมา เอา ฟังนะ ดูนะ เดี๋ยวเราจะคายให้เจ้าดู เจ้าเสือ นี่ของเรานี่ หนักพอสมควรเหมือนกัน เราก็กินสัตว์ใหญ่ได้เช่นกัน และแล้วเต่าก็คายถ่านออกมาจากปาก เพื่อให้เสือได้เบิ่งว่าอันนี้คืออีหยัง
อะไรดำๆ นะท่าน ทำไมเต่ากินอะไรดำๆ เออ เจ้าไม่รู้หรือไง นี่แหละเขาเรียกว่า เต็ดรับ อีหยัง เต็ดรับ เออ เต็ดรับ ภาษาอังกฤษบ่ อาหารอังกฤษบ่ บ่แม่น เต็ดรับ คือว่าจั่งซั้น เต็ดรับ ก็เต็ดรับนั่นแหละ อีหยังเต็ดรับ ก็ตับแรดนะสิ โอ้ย กินแรดเชียวเหรอ เอาตับมาโชว์ แม่น นี่แหละ เฮาเคยกินตั้งแรด เอาตับมาโชว์เจ้า นี่แหละอาหารที่เรากินเป็นประจำ เจ้าอย่ามากล่าวหาว่าเรากินสัตว์น้อยๆ อาหารน้อยๆ ว่าเราเป็นสัตว์ที่อดอยาก ว่าไม่ได้นะ เราเนี่ยกินสัตว์ใหญ่กว่าเจ้าอีก ใหญ่กว่าเก้ง ใหญ่กว่ากระต่ายอีก โอ้ย เชียวเหรอ เสือรู้สึกหวาดกลัว กลัวอย่างแรง และต่อไปสัตว์ทั้งสองก็กล่าวพร้อมกัน แล้วต่อไปเราก็จะกินเสือพร้อมกัน สัตว์ทั้งสองนี้ เราจะกินเสือด้วยกันทั้งสองสัตว์ ทั้งสองตัว เสือด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาของเสือก็หนีกระเจิดกระเจิงนะ หนีเข้าไป หนีวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปนะ ทีนี้สัตว์ทั้งสองนี้ก็ได้ที ทำเป็นไล่ตาม ทำเป็นกระโดดตาม กับ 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 กระโดด ไอ้เต่าก็หนีตาม ไล่ตามไปเรื่อยๆ เสือก็คิดว่า โอ้ย มันคงมาไกลแล้ว มันคงอยู่ไกล มันมาไม่ทันเราหรอก เสือพักให้หายเหนื่อย สักครู่หนึ่งก็เต่าก็ตามมาทัน เต่าตัวนี้วิ่งตามมา โอ้ จะกินเราอีกเหรอ เอ้ย เราจะกินเสือเดี๋ยวนี้แหละ คางคกก็ อ้อ อ้อ เราจะกินเจ้าเดี๋ยวนี้ โอ้ย เสือก็ตกใจแย่ก็วิ่งหนีไปอีก ไปเจอตาเฒ่าที่กำลังตีมีดอยู่ เขาเรียกว่าช่างตีมีด เขา ช่วยเราด้วยเถิด ช่วยเราด้วยเถิด ตาช่าง ตาช่างตีมีด โอ้ย เราทุกข์ใหญ่แล้ว อะไร มีอะไรเหรอ นี่เห็นสัตว์ทั้งสองไหมเนี่ย มันไล่เรามา อยากจะให้ท่านน่ะช่วยด้วย ช่วยฆ่ามันด้วย เออ ไม่ยากหรอก สัตว์อะไร แรดเหรอ ไม่ใช่ ช้างเหรอ ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นอาหารของมัน เออ ขนาดนั้นเชียวเหรอ เออ ให้มันมาเถอะนะ เอา ช่วยงานเราก่อน มันคืออะไร
มันคือคางคกกับเต่า โอ้ กระจอก กระจอก เอ้า มาช่วยงานเราก่อน ตาช่างก็มัดมือเสือเอาไว้กับอันที่เรียกว่าสนบนะ สนบที่เขาเป่าไฟก่อนจะตีมีดนะ ก็เลยมัดไว้นั้นนะ เอ้า ช่วยทำงานก่อน เสือก็ช่วยสูบ สูบ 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 ครูครัก ครูครักอยู่นั่นแหละ ก็ทำให้สบายใจไปพลาง เสือก็ช่วยตาช่าง ตาช่างก็ตีมีด เป้ง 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 อยู่นั่นแหละ ก็เลยสักครู่เต่ากับคางคกก็มาถึง ตบ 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 เต่าก็คลานเข้ามา ไอ้เต่าตัวนี้คลานไวจริงๆ พอมาถึงก็ เสือบอก เอ้ย มันมาแล้ว ตาช่างมันมาแล้ว เออ อย่าไปกลัวอะไร ก็จับเอาเต่ามาทำเป็นที่รองนั่งซะเลย นี่ เอามันเป็นที่รองนั่ง มันจะไปไหนได้ ไอ้แค่เต่าเต่า คางคกก็กระโดดมาตบ ตบก็เอาไม้ตี เอาไม้ตีคางคก ก็ตีคางคกก็เจ็บ แล้วมันก็กระโดดหงายท้องอ่างส่างเหมือนกับตาย นี่จัดการเรียบร้อย เอ้า ทำงานไป เสือก็ช่วยทำงาน มั่นใจแล้วทีนี้ พวกนี้โดนแล้ว ต่อมาอีกคู่หนึ่ง คางคกที่โดนตีแล้วก็หงายท้องอาซ่าอยู่นั้น แต่ตามธรรมดาคางคกถ้าโดนตีมันไม่ตายง่ายๆ มันจะสลบ เต่าก็โดนตาช่างจับมาเป็นเก้าอี้ จับมาเป็นที่รองนั่งนะ เสือก็ทำงานเข้าไป สูบสับ สูบสับ ตาช่างก็ตีมีดเข้าไป แมงป่อง แมงป่อง แมงป่องอยู่นั่นแหละ พอดีในช่วงนั้น คางคกมันก็กลับร่างนะ มันยังไม่ตาย มันฟื้นจากสลบขึ้นมา ก็เลยเห็น เรียกว่า อะหยองหยองนะ อะหยองหยองของตาช่าง ก็คือเห็นหำนั่นเองนะ เห็นหำก็บอกพี่เต่า พี่เต่า พี่เต่า เหลียวซ้ายแลขวา หันหน้าขึ้นบน เต่าก็หันหน้าขึ้นบนดู โอ้โห เห็นของตาช่างตีมีดนะ เออ แล้วทำยังไง ปากเอาไว้ทำไม ก็งับทันที งับเอาของตาชั่งทันที พอดีตาชั่งรู้สึกเจ็บ โอ้ย กูโดนแล้ว โอ้ย กูโดนของเต่าแล้ว เต่า โอ้โห ร้ายกาจจริงๆ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดน้อ เสือเบิ้ลเห็นได้ยินอย่างนั้นก็ไปเลย ทีนี้ตกใจไปอย่างแรง ไปทั้งมือมัดกับสนบนั่นแหละ ดังครูขาก ครูขาก ก็ถึงว่าเสือเวลามันร้องมันจะร้องครูขาก ครูขาก ครูขาก นะ นี่เสือโคร่งมันร้องอย่างนี้นะ นี่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ พี่น้อง <laughs> แล้วต่อมานะ ต่อมา อันเสือก็หนีไป นั่น เต่าก็ปล่อยของตาชั่ง ตาชั่งก็เจ็บ จนเจ็บก็หนีกระเจิดกระเจิงไป เต่าก็หนี เต่าก็ปล่อย คันปล่อยหนีแล้วก็ไปกับคางคกก็ไล่เสือตาม เสือก็แล่นไป โอ้ย ไปขึ้นอยู่บนง่าไม้ คือขึ้นอยู่บนง่าไม้ โอ้ย รอดตายแล้วเรา รอดตายคราวนี้แหละ ขึ้นง่าไม้ดีกว่า คางคกมันไม่มีปัญญาขึ้นได้หรอก ไอ้เต่าก็ไม่มีปัญญาขึ้นได้หรอก โอ้ย มันหัวสมองจริงๆ พวกนี้มันมีความไหวพริบฉลาด จะฆ่าเราให้ได้จริงๆ โอ้ย มันจะเป็นอาหารของเต่า อาหารคางคกจริงเหรอเรา คร่ำครวญอยู่ในใจ เสือโง่ว่างั้นเถอะ ก็เลยทำให้หยุดพักได้สักครู่หนึ่ง คางคกกับเต่าก็คลานเข้ามา ตบตับ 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 มาเห็นเข้า โอ้ เสืออยู่ข้างบนไม้เหรอ เอ้ย เรารอดแล้ว แกขึ้นมาหาเราดิ เอ้ย เราขึ้นไม่ได้หรอก แต่เรามีกระดองวิเศษที่จะฟันต้นไม้นี้ให้หัก เออ ก็ฟันไป แน่ อวดอีก เต่าก็ตั้งท่าเอากระดองแล้วก็กระโดดใส่ต้นไม้น่ะ ดังตับ ตับ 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 อยู่นั่นแหละ ตับ แล้วก็บอกเสือว่า พี่เสือ พี่เสือ จะล้มแล้วนะ จะล้มแล้วนะ นี่ได้ครึ่งแล้ว จะล้มแล้วนะ ไม่เชื่อพี่เสือมองไปข้างล่าง มองไปข้างฟ้าดิ มองไปข้างบนฟ้าดิ มองไปข้างบนฟ้านะ เสือโง่นี่ก็มองไปบนฟ้า ก็เห็นฟ้าลอย เมฆลอยไปลอยมา เอ๊ะ มันจะล้มจริงหรือเปล่า โอ้ย จะล้มแล้ว ไอ้คางคกอยู่ทางนี้ก็ทำเสียงเหมือนกับไม้ลั่น เหมือนกับต้นไม้จะลั่นลม อะ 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 อยู่นั่นแหละ ทำเป็นเสียงอยู่นั่นแหละ อะ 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 ไอ้เสือก็มองข้างบน เออ จะล้มจริงเปล่า ไอ้เต่านี่ก็ ตักตัก ตักตัก เอาหาง เอากระด้งเนี่ยมากระโดดใส่ต้นไม้ ทำเหมือนกับดังก๊อก ก๊อก ก๊อก เสือมันโง่อะ โอ้ จะล้มจริงๆ จะล้มจริงๆ เหรอ เอ้า ทำไงล่ะ ถ้าล้มจริงๆ อะ เราไม่ตายเหรอ โอ้ย เสือมันก็ คางคกมันก็กินเรา เต่ามันก็กินเรา เสร็จเลย เราจะทำยังไง ก็ โอ้ย ทางที่ดีหนีดีกว่า ในที่สุดก็ตัดสินใจกระโดดตูมลงมา แต่กระโดดด้วยไอ้ทั้งมือก็ติดสนบอยู่ด้วยไอ้เกะกะเก้งก้างก็ไม่เป็นท่า เสือก็เอาหัวมาทิ่มก่อน แล้วในที่สุดก็คอหักตาย
นี่แหละความงี่เง่าของเสือ ใครที่โง่ มนุษย์ก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าร่างกายที่ค่อนข้างจะแข็งแรง แต่ไม่มีความไหวพริบ เอาตัวไม่รอดก็เหมือนเสือตัวนี้ ในที่สุดก็ตายเพราะสัตว์เล็กๆ เต่ากับคางคก ดังนิทานเรื่องนี้นะครับ ท่านใดชอบนิทานก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำนิทานให้ท่านได้ฟังต่อไป หรือท่านใดมีความคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้ก็ขอคอมเมนต์กลับมาด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ